ไหน จะไปให้ถึง กี่โจทย์ความฝันไม่มีหวั่นไหว สูงแค่ไหน ไปให้ถึง
สวัสดีครับ ผมเอ ภัทรบุตรนะครับ นักแสดงแล้วก็พิธีกรรายการสูงแค่ไหนไปให้ถึงครับ วันนี้ครับผมก็มีปัญหานะครับเกี่ยวกับสุขภาพของผิวหน้า เพราะว่าเวลาเราแบบว่าไปทำงานนะครับ ออกแดด มันก็จะทำให้หน้าหมองคล้ำครับ วันนี้เราก็จะมาปรึกษาคุณหมอที่ Wongkwan Clinic เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคุณหมอเนี่ยจะให้คำแนะนำยังไงบ้าง เอาละครับ ตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคุณหมอแอร์แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือผมเนี่ยมีแบบว่ากังวลมากเกี่ยวกับเรื่องของผิวหน้า คือรู้สึกว่าตอนที่แบบไปทำงานเงี้ยครับ
ค่ะ
ไปถ่ายรายการหรือว่าไปถ่ายละครเนี่ย มันโดนแสงแดดที่แรงมาก แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูหมองคล้ำแบบเห็นชัดเลย
ค่ะ อื ม อืมอืมอืม
จะทำยังไงบ้างให้แบบว่าหน้า
ค่ะ
ใสขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็ของ A เนี่ยคือโดนแดดค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะต้องไปถ่ายคุณหมออย่างที่บอกเนาะดังนั้นคุณหมอก็จะแนะนำในกลุ่มของการทำทรีทเมนต์นะคะที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันแสงแดดโดยการใช้วิตามินแล้วก็เอ่อเหมือนกับครีมต่างๆนะคะเอ่อประมาณเอ่อสิบสามสิบสี่ชนิดค่ะแล้วก็เอ่อกลุ่มของยาหลายๆชนิดที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันแสงแดดนะคะแล้วก็เอ่อในส่วนของรูขุมขนที่มีการอุดตันเอ่อจาก
อืม อืม อืม
อ่าเหมือนกับเอจะต้องแต่งหน้าเยอะด้วยใช่ไหมก็จะมีเรื่องของสิว
ครับมันบางทีมันบางทีมันเป็นสิวหรือว่าเป็นผดตัวนี้ก็ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยในกลุ่มนี้
แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบว่ารูขุมขนน่ะแบบเริ่มกว้างขึ้นตรง
อืม ค่ะ
บริเวณนี้มีตัวไหนที่แบบช่วยให้แบบ
อืม ก็ สำหรับ A นอกจากทรีทเมนต์แล้วก็จะมีเรื่องของการทำ E-light Laser ซึ่งเป็นนวัตกรรม ไอ พี แอล กับ Radio Frequency ควบคู่กัน ซึ่งในกลุ่มนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวที่เหมือนกับถูกแสงแดดเอ่อเยอะๆ
อืม
มันก็จะช่วยในการรักษาสภาพผิวกระชับรูขุมขนกระตุ้นคอลลาเจนลดการสร้างเม็ดสีใต้ชั้นผิวหนัง เพราะฉะนั้นน่ะในกลุ่มของ A เนี่ยเอ่อคุณหมอก็แนะนำเป็น Treatment Extra Protection Sun Damage ตัวนี้เลย
อืมครับ
อ่าทั้งหมด ห้า International Treatment A น่าจะเหมาะกับตัวนี้
อืม
Extra Protection Sun Damage เนาะอืม
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นผู้ชายก็สามารถทำได้
ทำได้ค่ะ
ถ้าแบบว่าเป็นผู้ชายออกกำลังกาย แต่ว่าอยากดูดีนะครับ
อืม ค่ะ
ก็สามารถทำโปรแกรมนี้ได้
ใช่ ก็คือโปรแกรมเนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยวิตามิน แล้วก็เรื่องของครีมบำรุงนะคะเอ่อต่างๆประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชนิดเลยในการที่จะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น
อื ม อื
ค่ะ อย่างเช่นวิตามินซีก็เป็นอะไรที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็อีก สิบสามสิบสี่ ชนิดก็จะมีหลายๆตัว ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำกันในเพจต่อๆไปอะค่ะ ว่ามีสาร
อืม
antioxidant ตัวไหนบ้างที่ช่วยสำหรับคนที่ผิวถูกแสงแดด
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมต้องทำโปรแกรมอะไรบ้างครับทั้งหมดเลย
เอ่อสำหรับวันนี้ก็คือเอเขามีเวลาเอ่อไม่มากเนาะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปออกงานนั้นก็คงจะแนะนำในกลุ่มของการทำ
อืม
treatment laser ซึ่งไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงมาก สามารถทำแล้วหน้าใสทันที ก็คือในกลุ่มของ
ดีเลย
E-light Laser ที่เราพูดกันเป็น
ครับ
ไอ พี แอล อาร์ เอฟ นะคะนวัตกรรมคลื่นแสงความเข้มสูงในการลดเม็ดสีใต้ชั้นผิวหนังให้เอด้วย
อืม
ให้ดูใสขึ้น แล้วก็ผิวป้องกันความเสียหายจากแสงแดดฟื้นฟูตัวนี้นะคะ ซึ่งเหมาะกับคนที่โดนแดดค่อนข้างเยอะด้วย
อืม
แล้วก็ผู้ชายก็ทำกันเยอะ
อืม
คนต่างชาติก็ทำเยอะที่เช่นคนที่ชอบอาบแดดอะไรเงี้ย
ครับ
ป้องกันพวกจุดด่างดำ
อืม
แล้วก็ไม่ให้ริ้วรอยอ่ะมันมันมีเยอะ
อ๋อดีเลยครับ
นะคะอันที่หนึ่ง แล้วก็อันที่สองก็ควรจะต้องเป็นทรีทเมนต์แหละอืมเพราะเอก็จะต้องใช้ในเรื่องของการนำเอาสาร
อืม
antioxidant เข้ามาเสริมเยอะๆ แล้วก็ในกลุ่มที่สามเอควรจะทำวันนี้หมอจะแนะนำในเรื่องของการทำการดริปวิตามินผิวให้เอด้วยนิดนึงเนาะ
อืม ครับ
ก็เอ่อเริ่มจาก
อืม
basic ก่อนเป็นกลุ่มวิตามินซีแล้วก็พวก B complex ต่างๆนะคะก็ก็ตัวนี้ก็แนะนำสามตัวนี้ก่อนค่ะ
ครับ โอเคได้เลยครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วครับ รู้สึกแบบว่าหน้าใสมากๆครับ แล้วก็ระหว่างทำนี่คือสบายมาก ผมนี่แอบหลับไปด้วยครับ
อืม
โอเคค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณเอมากนะคะ
<laughs> คร
แล้วเดี๋ยวไว้ค่อัยเจอกันใหม่ค่ะสวัสดี
บ
ค่ะ
ค่ะ